ความเชื่อมั่นนักลงทุนนะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นสู่เกณฑ์ร้อนแรงจากความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะและความคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ นายกอบศักดิ์ภูตระกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยบอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนซึ่งสำรวจในเดือนสิงหาคมพบว่าดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในอีกสามเดือนข้างหน้าก็คือพฤศจิกายนหกหกนะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ปรับขึ้น หกสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงค่ะโดยมีปัจจัยสนับสนุนหลักจากความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลรองลงมาคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐและการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวส่วนปัจจัยที่ฉุดความเชื่อมั่นนักลงทุนมากที่สุดคือสถานการณ์เศรษฐกิจจีนรองลงมาคือสถานการณ์การเมืองในประเทศช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลและการประกาศจะจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะจากการขายหุ้นหากแยกตามประเภทนักลงทุนพบว่าความเชื่อมั่นกลุ่มนักลงทุนบุคคลปรับขึ้นอยู่ในเกณฑ์ร้อนแรงอย่างมากค่ะกลุ่มลงทุนนะคะกลุ่มนักลงทุนสถาบันและกลุ่มนักลงทุนต่างประเทศปรับขึ้นสู่เกณฑ์ร้อนแรงในขณะที่ความเชื่อมั่นกลุ่มบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ยังอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวค่ะนักลงทุนมองว่าการที่ไทยมีรัฐบาลแล้วส่งผลดีต่อความเชื่อมั่นนำไปสู่เงินทุนไหลเข้าในช่วงต่อไปคาดหวังให้รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันในช่วงปลายปีนี้เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวการบริโภคเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าไปได้หลังจากที่งบประมาณรายจ่ายล่าช้าขณะที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวหากมีมาตรการกระตุ้นภายในจะช่วยพยุงเศรษฐกิจได้นายกอบศักดิ์บอกว่าภาคตลาดทุนไทยเตรียมนำข้อเสนอเกี่ยวกับนโยบายส่งเสริมตลาดทุนไปหารือกับรัฐบาลหลายนโยบายอย่างเช่นแนวทางส่งเสริมการลงทุนระยะยาวตลาดทุนจะมีบทบาทช่วยเหลือรัฐบาลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างไรส่วนความกังวลต่อนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะกระทบนโยบายการเงินการคลังหรือไม่นั้นต้องติดตามรายละเอียดนโยบายก่อนนะคะว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่อย่างไรและต้องแก้ไขกฎหมายใดบ้างเพื่อรองรับนโยบายนี้ค่ะ